สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการขอคืนเงินขอคืนสินค้าใน TikTok Shop นะคะสำหรับท่านใดที่เขาร้านค้าส่งของมาแล้ว สินค้าเสียหาย สินค้าแตกหักหรือว่าไม่ใช่สินค้าที่เราสั่งไป เราสามารถขอคืนเงินขอคืนสินค้าได้นะคะ วิธีการทำยังไงไปดูกันเลยนะคะ เราเข้ามาในหน้าช่องของเรานะคะ แล้วก็ไปที่ตะกร้าสินค้าหรือไปที่คำสั่งซื้อของเราตรงนี้นะคะนี่นะคะ มันจะขึ้นว่าสินค้าที่รอรีวิวตรงนี้นะก็คือเราได้รับสินค้าแล้ว แต่ว่าสินค้าเสียหายเราก็เลยจะขอคืนสินค้านะคะ แล้วก็ขอคืนเงินนะคะ เราก็ไปที่รีวิวตรงนี้นะคะ พอเราคลิกเข้าไปในคำสั่งซื้อของเราแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะจะมีคำว่าติดต่อผู้ขายตัวนี้เราทักแชทหาผู้ขายก่อนนะคะว่าเขาจะส่งของมาเปลี่ยนให้ไหมหรือว่าเขาต้องการให้เราคืนสินค้าไปเลยนะคะ เราก็ทักแชทหาร้านค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็บอกว่าให้ให้เราขอคืนเงินคืนสินค้าในระบบนะคะ ทีนี้เราก็ทำการคืนเงิน ขอคืนเงินขอคืนสินค้านะคะ อันนี้ในกรณีสินค้าเสียหายนะคะ ร้านเขาก็จะให้เราขอคืนเงินไปเลยนะคะ โดยไม่ต้องส่งของคืนไปนะคะ แต่ว่าในกรณีที่สินค้าเขาส่งมาผิดเราต้องส่งของคืนร้านค้าไปนะคะ จากนั้นเราก็มาที่หน้าคำสั่งซื้อของเรานะคะ แล้วเราก็ไปกดขอคืนสินค้าตรงนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็มาเลือกปัญหาที่เราพบนะคะสินค้าเป็นอะไรนะคะ สินค้าพัสดุสินค้าเสียหายเรามาติ๊กตรงนี้นะคะ เพราะว่าของมันเสียหายเนาะเราก็กดดำเนินการต่อนะคะ ตรงนี้นะคะ อัปโหลดรูปภาพที่เป็นสินค้าเสียหายเข้าไปนะคะเหตุผลที่เราต้องการคืนตรงนี้นะคะ เราสามารถระบุก็ได้หรือไม่ระบุก็ได้นะคะ อันนี้เราจะระบุไปนะคะว่าว่าเป็นสินค้าแตกหักนะคะพอเราระบุเหตุผลไปแล้วนะคะ เราก็กดต่อไปได้เลยนะคะ วิธีคืนสินค้าจะมีทั้งหมดสามวิธีนะคะ วิธีแรกก็คือให้รถเข้ารับ อันนี้ส่งฟรีนะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็วิธีที่สองก็คือฝากส่งให้ไปส่งตามร้านค้าที่เขารับส่งพัสดุนะคะ อันนี้ก็ไม่มีค่าใช้จ่าย แต่ส่วนวิธีที่สามนะคะ จัดการเอง ตรงนี้จะมีค่าขนส่งนะคะ ให้เราจ่ายค่าขนส่งไปก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะ เราสะดวกฝากส่งนะคะ เราก็กดฝากส่งไปนะคะ จากนั้นก็กดดำเนินการต่อได้เลยนะคะ วิธีการคืนเงินมี สอง วิธีนะคะ วิธีแรกก็คือให้ TikTok โอนเข้าบัญชีผู้ซื้อในระบบ TikTok ไปเลย หรือว่าวิธีที่ สอง ให้ TikTok โอนเข้าบัญชีธนาคาร ซึ่งตรงนี้นะคะ เราต้องเพิ่มบัญชีธนาคารเข้าไป เราก็ใส่บัญชีธนาคารของเราเข้าไปนะคะ ว่าเราสะดวกธนาคารไหน ตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราสะดวกรับผ่านบัญชี TikTok ไปเลย เงินก็จะเข้าภายในหนึ่งวันนะคะ แต่ว่าถ้าโอนผ่านธนาคารนะคะ เงินก็จะเข้าบัญชีเราภายใน สามถึงห้า วันทำการนะคะ สะดวกช่องทางไหนก็เลือกไปเลยนะคะ อันนี้เราสะดวกช่องทางให้ TikTok โอนเข้าระบบบัญชี TikTok ผู้ซื้อของเราไปเลยนะคะ จากนั้นเราก็กดยืนยันนะคะ แล้วก็ระบบก็จะแจ้งว่าให้ไปส่งของคืนภายใน ห้า วัน ไม่งั้นคำสั่งซื้อจะโดนยกเลิกนะคะ พอเรากดยืนยันการคืนเงินคืนสินค้าไปแล้วนะคะ เราก็มาปริ้นใบปะหน้าเพื่อติดกับของที่เราจะส่งคืนไปนะคะ โดยเข้ามาที่คำสั่งซื้อของเรานะ จากนั้นไปที่ไปที่คำว่า Awaiting Return ตรงนี้นะคะ เราคลิกเข้าไปนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้เขาจะบอกกำลังรอการคืนสินค้านะคะ เราก็เอา คิว อาร์ Code ตรงนี้นะคะ ไปส่งของตามสาขานะคะ หรือว่าเราสามารถปริ้นใบปะหน้าตรงนี้ได้นะคะ เราสามารถดาวน์โหลดใบปะหน้าตรงนี้นะคะ เราก็กดดูฉลากตรงนี้นะคะ จากนั้นระบบก็จะขึ้นใบปะหน้าให้เรานะคะ แล้วเราก็กดดาวน์โหลดตรงนี้นะคะ ไปปริ้นแล้วก็แปะลงในสินค้าที่เราส่งคืนนะคะ แค่นี้เราก็ส่งของได้แล้วนะคะ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ คลิปนี้นะคะก็มาแนะนำวิธีการขอคืนเงินขอคืนสินค้าใน TikTok Shop นะคะ กรณีที่สินค้าเรามีปัญหานะคะ เวลาเรารับของไปแล้วสินค้าไม่ตรงตามที่เราสั่งนะคะ เราก็ขอคืนเงินขอคืนสินค้าได้นะคะ หากชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ หรือมีคำถามมีคอมเมนต์อะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ